เดี๋ยวว่ากันเรื่องของคู่มวยนี่บิ๊กบึ้มแน่นอนส่วนคู่นี้ครับยกที่สามครับมนไฟแดงครับน้ำเงินคอสตา
ผ่านไปสองยกแล้วนะครับยกนี้น่าจะเห็นอะไรดีๆมากขึ้น มนไฟนี่ออกมาเดินเร็วแล้วพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้โหมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกคอสตานี่ต้องอาศัยจังหวะฝีมือไม่ปะทะด้วยนะครับวงในนี่รู้ว่าเป็นรองแน่พยายามจะไล่แขนแทงสู้เหมือนกันเริ่มจะเร่งเกมแล้วนะครับตอนนี้มนไฟ
มาดูในครับจับได้แล้วตีกันไม่ถนัดก็ต้องแยกแล้วครับ ให้มาเริ่มกันใหม่ครับยืนใกล้ๆออกอาวุธให้มันถนัดโอ้โหแข่งกับหมัดครับ แข่งซ้ายคอสตาหมัดของมนไฟอ่ะมาดูในอีกทีครับ มนไฟกดแขนคอสตาพยายามจะขึ้นบน ขึ้นได้ไหมแหมขึ้นไม่ได้ต่างคนต่างล็อกสะพายแล่นครับมาดูความแข็งแกร่งอยู่ที่ใครอยู่ที่กรรมการแหละครับตีไม่ได้ต้องแยกก่อน
ไม่ถนัดก็จับแยกออกมาครับ เดินลุยต่อครับมนไฟคอสตาชิงตีก่อนมีเหลี่ยมเข้ามาช่วยแล้วก็เตะดอกนี้ครับโอ้โหถึงกับมองพี่เลี้ยง แล้วเดินเข้ามาไม่แต่งตัวเลยนะครับเสียบคืนเลยอ่ะมนไฟ
เรียกว่าได้เหลี่ยมมาช่วยคอสตานี่คอยไล่แขนแทงเข่าสู้ตอนนี้มนไฟไม่สนพยายามเบียดปล้ำในมีศอกสลับจับได้ล็อกได้โอ้โหแต่ว่าดูการไล่แขนคอสตานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันไล่แล้วก็แทงโต้ยัดไส้เจ็บๆเรียกเสียงเชียร์จากแฟนมวยนี่โอ้โหลั่นสนามแล้วครับ
เอาละครับวัดกันที่ความแข็งแกร่งแล้วครับแบบนี้ครับหัวจิตหัวใจใครดีกว่ากันนี้มีโอกาสครับอ่ะปักหลักครับเดินชนแลกเข่ากันครับเสียบขวาไปทางด้านของคอสตามนไฟครับพยายามหมุนพยายามจะขวางได้ไหมแม่คอสตาล็อกได้แน่นครับมนไฟขวางหน้าขวางหน้าตีได้ไหมตีไม่ได้ครับแม่ยกเข่าแบบเก้งกลางยังไม่มีจังหวะเสียบครับกรรมการต้องแยกออกมาอีกครั้งหนึ่ง
เกมอยู่ที่วงในเลยครับอีกคนพยายามล็อกอีกคนพยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับ แทงเข่าซ้ายครับเด้งตีคืนมาครับมนไฟ ต่างคนต่างตีครับต่างคนต่างตีครับวงในสู้กันสนุกมีหมัดมาเสริมนะครับต่อยลำตัวครับคอสตา
ดูว่าความแข็งแรงวงในจะเป็นรองแต่คอสต้านี่อาศัยเหลี่ยมลูกหักลูกแทงนะครับโอ้โหทำได้ดีนะครับชุดนี้เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในที่ว่าเหนียวเหนียวของมนไฟนี่มาเจอหลักเหลี่ยมการไล่แขนของคอสต้าแล้วก็แทงเข่ายัดไส้แต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นมาดูมนไฟพยายามจะเร่งพอจับได้นี่ก็ปั้มตีได้เหมือนกันนะครับโอ้โหเอาละครับหนังชีวิตแน่นอนครับ
ลายยกสามครับ ต่างคนต่างเต็มที่แล้วครับยังไม่มีใครหยุดแล้วครับยกนี้นี่ออกกันต่อเนื่องเลยครับอ่ะในล้วนๆเสียบเข้าไปยัดเข้าไปต่างคนต่างเสียบต่างคนต่างยัดยื้อกันไปเหนียวกันไปฟัดกันไปดูครับจังหวะนี้ทางด้านของคอสตาพยายามจะหักครับแต่ว่า หลุดแค่หัวครับออกไปนอกเวทีนอกเชือกครับแต่ว่ายังสู้ได้ต่อ
อีกคนหนึ่งสู้ด้วยความเหนียวครับส่วนอีกคนหนึ่งพยายามอาศัยหลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับแทงเข่าขวาโต้คืนโอ้ยเกมนี่กำลังเข้าคุณพ่อนะครับเป็นคนลูกเพราะอัดฉีดแค่ สองหมื่น ครับ มาแล้วครับ สองหมื่น บาทครับอัดฉีดไปที่มุมน้ำเงินครับแล้วก็เทโชว์ซะเลยครับ พี่โอร้อยเอ็ดครับพี่เอชุมพรบอกสั่งต่อยลำตัวแล้วครับทางด้านของคอสตาครับแก้มาแบบนั้น
เรียกว่าทางทีมงานนี่บอกให้ต่อยหมัดแล้วก็ไล่แขนอย่านิ่งนะครับต้องมีดิ้นมีขวางสู้โอ้โหแต่มนไฟนี่ยิ่งชกยิ่งแรงเหลือเกินตอนนี้ดูว่าเครื่องเริ่มติดนะครับเบียดตลอดวงในโอ้โหมีศอกสลับด้วย
มาดูแล้วครับอัดฉีด สองหมื่น จะเห็นผลหรือไม่ครับ แหม อาจจะดูไม่เยอะเหมือนสามสิบล้านครับแต่ว่า สองหมื่น สำหรับนักมวยนี่ถือว่ามีค่าครับมาดู
ตอนนี้มีสักห้าร้อยไหมผมอยากได้ <laughs> เอาเดินเข้าต่อครับ แข้งขวาดักเอาไว้ครับวงในเหนียวเหนียวครับมนไฟมาแล้วครับโดนชิงตีก่อนแต่ก็เสียบขึ้นเหมือนกันครับตีเข่าขวาครับคอสต้า มนไฟแทงโอ้โหเกมอยู่ที่วงในครับพี่อาลีครับ
อี อี
นี่แหละครับสงครามเข่าไม่รู้ใครตีใครแล้วตอนนี้มนไฟนี่เข้าไปล็อกล่างนะครับโอ้โหมาโดนล็อกสะพายร่าง
อี
เรียกว่าไล่แขนแล้วก็แทงเข่ายัดไส้เจ็บๆมีต่อยลำตัวเอามาดูจังหวะนี้ครับเริ่มจะตีได้แทงได้สวยๆคอสต้าแล้วก็มีแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ด้วยครับ
โอ้โหมนไฟเองก็เดินไม่หยุดครับทำได้บ้างไม่ได้บ้างครับสลับกันไปขณะที่คอสตาเองก็ตั้งรับก็จริงครับแต่ดูครับมีลูกจิ้มท้องแล้วครับหมัดขวาเปิดเกมด้วยหมัดแล้วก็ดูครับวงในก็ไล่แขนแทงสู้ครับเบียดเหลือเกินครับแม่ดูครับไม่มีใครยอมใครตีเข้าไปเสียบเข้าไปโอ้โห
จังหวะเดินเข้ามาของมนไฟนี่คอสตาเนี่ยมีแข้งซ้ายครับมีแข้งซ้ายติดเบรกไว้มีจิ้มลำตัวครับ แล้วพอถึงวงในครับเนี่ยตีสู้กันครับ ตีมาก็ตีคืนครับของใครชัดกว่ากันของใครหนักกว่ากันของใครแรงกว่ากันครับ
นี่แหละครับสถานการณ์คู่นี้นี่น่าจะถึงชิงดำแน่นอนเบียดกันแบบนี้ มนไฟนี่ได้ลูกแข็งแรงได้เดินเบียดเดินชน คอสต้าอาศัยเหลี่ยมคอยไล่แขนกดแขนแล้วก็แทงสู้โอ้โหบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับอุบรรยากาศในเวทีตอนนี้นี่วุ่นวายไปหมดแล้วครับคู่นี้
โอ้โหเบียดเหลือเกินครับสามสิบวินาทีสุดท้ายของยกนี้ครับยกที่สี่เอามาดู ทางด้านของมนไฟขวางหน้าแล้วหักมาเสียบซ้ายครับยังไงคอสตาคอสตาของได้แล้วจิกขวาไปทีครับมนไฟไม่ยอมครับตีคืนตีมาตีกลับเสียบมาเสียบกลับครับไม่โกงดูครับคนละที เสียบเข้าไปดูใครแข็งกว่ากันใครแข็งกว่ากันใครเหนียวกว่ากันเอาตีเข้าไป
โอ้โหอีกฝ่ายหนึ่งนี่ได้ขยันได้เดิน มนไฟคอสตาอาศัยหลักเหลี่ยมคอยไล่แขนแทงเข่าสู้วงนอกนี่มีแข้งซ้ายสกัดเอาไว้มาดูครับพอจับได้นี่ก็มาโดนกดแขนไล่แขนเอาโอ้โหวงในนี่ก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีกันแล้วครับคู่นี้
เจอซ้ายครับ ให้เตะทีนึงครับหลังจากนั้นมนไฟเข้าวงในครับ คือวงในดูเหลื่อมเลยนะครับแต่ว่าคอสตาเองก็มีโต้มีสวนตลอดนะครับ หมดสี่ยกครับ
ครับลุยกันต่อครับมนไฟเปิดเกมเดินแล้วครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมดครับขณะที่คอสตาเองก็ไม่หนีไม่ถอยครับดูครับปักหลักครับเก็บอาวุธทั้งหมดไว้ที่มุมครับยกนี้เข่าอย่างเดียวครับเสียบเข้าไป ไอ้ดูครับต่างคนต่างเสียบต่างคนต่างยัดเข้าไปครับ
เอาละครับวงในนี่ไม่รู้ใครเป็นใครตอนนี้คอสตาเองก็สู้ด้วยมีแข้งซ้ายสวยๆวงนอกเอามีต่อยลำตัวแต่มนไฟนี่ถึงตัวตลอดพยายามจะเบียดจะล็อกมาโดนไล่แขนแล้วก็แทงสู้โอ้โหเอาละครับสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ
อ้าวในต่อในครับ โอ้โหท่านในเนี่ยไปอยู่ในเกมของมนไฟครับ ถ้าเกมของคอสตาต้องข้างนอกครับคู่นี้นอกกับในเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าใครจะพาตัวเองไปอยู่ในเกมของตัวเองได้มากที่สุดครับเดินเข้าไปตีนตีนตีนซ้ายครับ ดักเอาไว้ครับ ซ้ายอีกทีหนึ่งสาดยาวๆไว้ครับ โอ้โหแล้วดูบรรยากาศการชกครับเนี่ยชกเป็นตัวผู้เลยนะครับ แม่คอสตาฉลาดครับมนไฟเดินเข้าลุยต่อครับหมายที่วงในพี่ติ๊บ
มาดูแล้วครับว่าแผนของใครครับ จะได้รับการชูมือครับมนไฟเปิดเกมเดินต่อเนื่องครับขณะที่คอสตาครับ
แล้ววุ่นวายเลย
ไม่แลกในแล้วครับออกมาเล่นจังหวะสองครับดูครับวงนอกครับติดชึ่งตีกันเชียงออกตีนซ้ายตีนขวาดูครับ แม่ทำให้ทางด้านของมนไฟนี่อึดอัดแล้วครับตรงนี้ครับ
โอ้โหบรรยากาศเหลือแค่เสมอเท่านั้นครับเสมออยู่ที่มุมแดงครับโอ้เอาละครับตาลปัดและคู่นี้ซ้ายครับซ้ายหน้าครับเนี่ยยืนเป็นมวยซ้ายบ้างขวาบ้างสลับกาดไปเรื่อยครับคอสตาครับหลอกเตะครับ
เรียกว่าเบียดเข้าหาก็จริงนะครับแต่เข้าไปนี่โดนแข้งซ้ายแข้งขวามาดูจังหวะล็อกได้ตีได้ไม่ได้โอ้โหเอายกสุดท้ายก็ถือว่าคอสตานี่แก้เกมมาดีไม่ปะทะ ดูว่าต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจแล้วครับตอนนี้
โอ้แล้วอาการดีครับบรรยากาศดีครับเปลี่ยนเสิร์ฟเลยครับ แล้วดูครับเดี๋ยวดูครับต้องอ่านใจผู้ตัดสินกรรมการทั้งสามท่านเลยครับที่ให้คะแนนครับ ว่าชอบแบบไหนครับ มนไฟเอาอีกหรือเปล่า เอาอีกหรือเปล่าครับ ค่อยๆเดินค่อยๆดูครับ ละเอียดครับละเอียดครับ ทำไม่ทำครับทำไม่ทำครับ โอ้โหคู่นี้ เปิดหัวมาคู่แรกช่วงสองก็บีบหัวใจเลยนะครับ ทำไม่ทำครับแหมเรามองไปแล้วก็ลุ้นไปด้วยครับ
นี่แหละครับอาศัยหลักเหลี่ยม
เนี่ยที่เป็นชนะ
วนไป รอบๆเวทีไม่ยอมปะทะ มนไฟนี่ขยับเข้าหาก็จริงแต่ว่าก็เดินไม่สุดเหมือนกันครับยกนี้นี่มาขยับหลอกล่อด้วยความมั่นใจด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกมวยคู่นี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันแล้วครับตอนนี้
สิบหนึ่งแล้วอ่ะ ไม่ทำอะไรเลย อ่ะ ลองนั่งทบทวนดูครับ วงในเหนียวเหนียวเป็นของใครครับหลักเหลี่ยมได้จังหวะสุดท้าย วงนอกมีตีนติดเบรกเอาไว้ของใครครับ เนี่ยครับ โอ้โหคู่นี้ ชกกันแบบนี้เลยครับ ต้นกับปลายเลยครับ
เอาละครับก็ชูมือให้ทางด้านของคอส